สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับช่องยายสรรหามาแชร์อีกเช่นเคย และนี่ก็เจ๊ไก่จะพาทุกคนมาเก็บน้องมะละกอสุก เพื่อไปทำสูตรพอกหน้าในตอนเย็นค่ะทุกคนดูสิมะละกอก็เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาไปตามกาลเวลา
โอ๊ยตัวนี้มันล่มแล้วเนี่ย
แต่
เอา
เราก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้
โอ๊ยไปสั่น
เรามาตามหาน้องมะละกอสุกเพื่อไปทำสูตรพอกหน้า
เหี่ยวแล้วเนี่ย
แล้วก็กินเพื่อ
สูงจังล่ะ
ล้างสารพิษนะคะ ทุกคนการกินมังมะละกอเป็นยาระบายชนิดหนึ่งที่มาจากธรรมชาติแท้ๆ
โอ๊ยไม่ต่อยกระเสีย
บอกเลยว่ายิ่งกินทุกวันยิ่งดีนี่ไงคะมะละกอสุกที่เจ๊ไก่ตามหาอยู่ค่ะ
อุ๊ยไอ้ย่า
และนี่คือน้องมะละกอสุกที่ไปทำการเก็บมาจากต้นใหม่ๆของวันนี้เลยค่ะทุกคนเขาก็จะนำมานอกจากกินแล้วก็นำมาทำเป็นสูตรพอกหน้าในวันนี้แบบโฮมเมดมากๆ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า อันดับแรกก็เตรียมมะละกอสุกมาแบบนี้เลยจ้าทุกคน มะละกอสุกจะใช้เป็น2ชิ้นแบบนี้นะ เอาที่เราสะดวกที่สุดจะกี่ชิ้นก็ได้หมดแล้วแต่ใบหน้าของเราเลยหลังจากนั้นค่อยก็จะนำมาบดหรือว่าขูดกับตะแกรง เพราะว่ามันจะได้ละเอียดแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่แบบว่าเป็น signature ของบักกอแน่จากนิดนึง อันนี้คือความต้องการและความมุ่งหมายที่ใช้เป็นตะแกรงไม่ใช้เครื่องปั่น เพราะว่าความร้อนจากมือเฮา มันได้สัมผัสเนื้อที่เราชอบไง แต่ถ้าเราใช้เครื่องปั่นเอาที่แต่ละคนสะดวกค่ะ ข้อยสะดวกแบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะ ขูดไปเลยสัก2ชิ้น เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วเนื้อมะละกอ หลังจากนั้นบีบมะนาวลงไป1ซีก ถ้าใครจะกะประมาณก็คือ1ช้อนชา แต่สำหรับตัวเจ๊ไก่1ซีกใหญ่ๆแบบนี้เลย ตามด้วยน้ำผึ้งอีก1ช้อน บอกแล้วว่าโฮมเมดอะไรที่เราทำเองใช้เองสัดส่วนแล้วแต่หมู่เจ้าสิใส่เลย แต่สำหรับส่วนเจ๊ไก่คือเอาแค่นี้พอ บอกแล้วว่ามะละกอมันต้านอนุมูลอิสระได้ดี นอกจากกินแล้วมันยังพอกหน้าได้ด้วย นี่เมื่อได้ทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการผสมให้มันเข้ากันเลย สูตรนี้ทำได้ทุกวันเลยนะ ตอนแรกเฮ็ดตอนแรกได้ซุมื้อเลย นี่ค่ะทุกคนเพียงแค่นี้ก็เข้ากันดีก็ได้แล้ว สูตรพอกหน้าแบบบ้านๆ ก่อนที่เจ๊ไก่จะทำการพอกหน้าด้วยน้องมะละกอวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้สครับผิวหน้ามาเป็นระยะเวลาหลายวันแล้ว ก็จะจัดเป็นสครับธนาคารที่ผสมไว้ตั้งแต่วันนั้นค่ะทุกคน สครับผิวเขาควรสครับแน่3วันครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งเป็นอย่างน้อยนะ แล้วเจ้าจะรู้สึกว่าหน้ามันเบาขึ้น สครับธนาคารก็ต้องผสมกับเจลว่านหางแท้บริสุทธิ์ 100% แบบนี้ หลังจากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันกลายเป็นเนื้อเดียว สังเกตว่าทำไมไอตัวที่มันเป็นเจลว่านหางมันถึงเป็นแบบเนื้อเจลไม่เป็นน้ำทั้งที่อากาศร้อน เพราะว่าเจ๊ไก่จะแช่ไว้ในตู้เย็นตลอดค่ะทุกคน คือสิ่งที่ดีที่เรามีเจลว่านหางติดตู้เย็นไว้นะ ค่อยบอกเลย นอกเหนือจากการผสมสูตรพอกหน้าได้ดีแล้ว เวลาที่เฮาตากแดดทำงานมาแบบ คือทำงานตากแดดนานๆ แล้วรู้สึกว่ามันออกฮ้อนผิวกลับมาถึงบ้าน พักให้เหี่ยมันหายหมดแล้วก็เอาเจลว่านหางพอกสักครึ่งชั่วโมงจะรู้สึกดีขึ้นมากๆ นี่ค่ะทุกคนแค่นี้เราก็ได้สครับผิวหน้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทุกคนพร้อมสครับแล้ว เมื่อสครับพร้อมหน้าเจ๊ก็พร้อมเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็ลงมือสครับหน้าเลยสิคะ 3 นาที นี่นำสครับมาขัดวนเบาๆบนใบหน้าของเราแบบนี้เลย นี่ค่ะ เบาๆนะ เข้าใจเวอร์ชันเบาๆปะรู้สึกดีนะ นุ่มดี บอกเลยว่าเนื้อสครับธนาคารที่ผสมเกลือตัวเนี้ยคือมันนุ่มมาก มันนุ่มแล้วก็มีเม็ดสัมผัสของความเป็นธนาคารสมุนไพรเนาะ มันจะเป็นแบบ คือเนื้อสัมผัสไม่ได้หยาบกร้านแล้วเกลือก็ไม่ได้เยอะอะไร เพราะว่าเราผสมเอง กว่าจะได้สูตรนี้มาค่อยก็ใช้เวลาลองผิดลองถูกลองผสมไปเรื่อยๆอ่ะ คือเราไม่รู้หรอกว่าอะไรกี่กรัมหรือไม่กี่กรัม ถ้าใช้เกลือเยอะเกินไปมันแสบหน้า คือมันต้องจับจุดให้ได้ นี่ หน้ามันจะได้ดูสะอาดขึ้นหน่อย สครับเพื่อบางทีเขาทาครีมมันหมักหมมเนาะ พอกหน้ามันก็มีการปิดรูขุมขนได้เช่นเดียวกัน สครับเพื่อเปิดรูขุมขนนั่นเอง พอเขาเปิดรูขุมขนเสร็จ หน้าเรามันก็พร้อมที่จะพอกแล้วก็เติมวิตามินลงไป พอกเพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวแล้วคอยเน้นย้ำตลอดเลยว่าการพอกหน้ามันคือการผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายไปแล้ว ให้มันหลุดออก ไม่ใช่การรักษาฝ้าแบบโดยตรง แต่มันเป็นโดยทางอ้อม แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ครีมทาฝ้า ทาตอนกลางคืนเหมือนเดิม มันจะเห็นผลและประสิทธิภาพหลายกว่าที่เขาทาแต่ครีมทาฝ้าโบกลงไปอย่างเดียวค่ะนี่ค่ะทุกคนแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาพอกหน้าด้วยน้องมะละกอสุก หลังจากที่ล้างหน้ามาแล้วที่เรียบร้อย เมื่อกี้ทำการสครับผิวด้วยธนาคารเนาะ และนี่คือมะละกอสุก ที่ผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาว ขัดวนแบบนี้ คือไม่ใช่ขัดวนสิ เขาบอกว่านวดวนเบาๆ เพื่อให้วิตามินซีจากมะละกอแล้วก็มะนาวซึมเข้าผิว ให้สารอาหารต่างๆ ทำให้หน้าเราขาวใสขึ้น แล้วก็ผิวเรียบเนียนขึ้น นี่ นี่ค่ะ แบบนี้เลย นวดไปสัก 2-3 นาที แล้วเราค่อยทำการพอกทิ้งไว้อีก 20-15 นาทีก็ได้ อันนี้คือสูตรของเจ๊ไก่ได้นะ แต่ว่าคนอื่นเขาจะทำหรือเปล่าค่อยไม่รู้ แต่ค่อยบอกแล้วว่า เป็นพวกที่บ้า ย้อย เมื่อครบ 2 นาทีก็ทำการเอาน้องมะละกอไปพอกไว้ตรงที่มันเป็นฝ้าหนาๆ กระหลายๆ ของเราเป็นจุดด่างดำแล้วไป คือให้มันได้เนื้อสัมผัสมะละกอเยอะที่สุดแค่นั้นแหละ แล้วก็ทิ้งไว้เลยค่ะทุกคน 20 นาที เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะแห้งแค่ไหน และนี่ก็คือการพอกน้องมะละกอสุกไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วค่ะทุกคน มันก็จะมีบางส่วนที่แห้งและเซ็ตตัว แต่รู้สึกว่ามันตึงมากนะ ตึงแบบธรรมชาติ เดี๋ยวค่อยไปล้างหน้าก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากล้างหน้าแล้วมันจะเป็นจั่งใด และนี่คือหน้าที่ล้างออกด้วยน้ำสะอาดแบบบริสุทธิ์ เดี๋ยวว่าเหลือน้ำสุดท้ายที่จะต้องล้างทุกวันก็คือการล้างหน้าด้วยน้ำซาวข้าว ไปล้างกันเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าหอมมาก และนี่คือน้ำสุดท้ายที่จะต้องล้างหน้าเช้าเย็นเลย คือน้ำซาวข้าวค่ะทุกคน นี่วิธีล้างก็บ่ได้ยาก ล้างเป็นน้ำสุดท้ายแค่นั้นเอง ก่อนล้าง คือล้างสบู่เสร็จแล้วล้างเป็นน้ำสุดท้ายก่อนที่เฮาสิเช็ดหน้าเพื่อทาครีมนั่นล่ะ หอม แนะนำให้เป็นน้ำที่สองหรือว่าน้ำที่สามของข้าวนะ นี่ค่ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการดูแลผิวหน้าตอนเย็นทุกวัน